สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยแน่ลาวนำครับผม วันนี้จะทำเมนู ผักโขมผัดไข่ครับ อันนี้ผักโขม อันนี้ไข่ครับ ต่อมาครับ โอ้ย พอได้ ไปแซกไปแซก ต่อมา ติดไฟครับผม ติดไฟ ตั้งน้ำ ผักโขมครับ ผักโขมผัดไข่ครับผม เดี๋ยวลวกผักโขมก่อน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงครับผม อันนี้เป็นเครื่องปรุง เอาลงไปลวกครับ ลวกก่อน ลวกก่อน ลวกธรรมดาครับ เรายังจะเอามาผัดอีก พอลวกก็จะสุกนะครับ เทลง ใส่ยังเนี่ย เอาวุ้นเส้นมานำ ต่อมาครับ เปิด เอาน้ำมันใส่ครับผม น้ำมันใส่ ไข่ครับ ไข่ ตอกไข่ เทไข่ลง ก็ตีไปเรื่อยๆ เทผักลงครับ เทผักโขมลง ต่อไปครับ มาปรุงครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวครับ ซอสฝาเขียว น้ำตาล ชูรสใส่นิดนึงครับผม พอเป็นชูรส ผัดต่อ ผัดต่อ โอ้ย เรียบร้อยครับ ว้าย แซ่บแซ่บ แล้วแหละครับ เสร็จแล้วครับ ผักโขม ผักโขมบ่หรือผักขม ผักโขมผัดไข่ครับผม อาหารเพื่อสุขภาพ ผัดไม่ใส่น้ำมันเยอะครับผม ผักขมผัดไข่ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันที่คลิปหน้า สวัสดีครับ